ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูเดินดูสละ อินโดพันธุ์กุลาปะเซะ อายุครบ1 ปี ก็ อยากแชร์ให้เพื่อนๆ ได้เห็นได้รู้ได้ ดูไว้แล้วมีคำแนะนำด้วย ว่า มันจะเป็นยังไง ปลูกไว้ พิกัดอยู่เมืองเลยครับ อายุครบ1 ปีแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไง ผลผลิตจะได้ไหม อายุครบ1 ปีรออีก2 ปี3 ปี ว่าจะ ผลจะผลิตจะเป็นยังไงว่าจะได้ผลไหม ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ คนที่รู้ อายุครบ1 ปีเต็มวันนี้ มาช่วยดูหน่อยช่วยแนะนำหน่อยครับ ผมใช้ขี้หนู ลง โคนต้นน่ะ ก็จะประมาณนี้ พันธุ์กุลปะเซะไม่รู้จะเป็นยังไง รอดู ต้นพันธุ์ก็แพง สั่งมา40ต้น ต้นขนาดสูง15 เซน เอามาเพาะใส่ถุงไว้ประมาณ 7 เดือน แล้วเริ่ม ขุดหลุมลงดิน วันที่ 17 กรกฎาคม 64 ปีนี้ปี 65 แล้วได้อายุครบ1 ปีเต็มพอดี จะเป็นยังไง ความสูงก็ ประมาณเมตร 70เมตร 30 40 50แล้วแต่ต้น บางต้นก็สูงหน่อย โตหน่อย บางต้นก็เตี้ย บางต้นก็สูง ก็สูงอยู่พอประมาณ นี้ ยื่นมือ ช่วงหน้าแล้งให้น้ำนิดหน่อย อาทิตย์ละครั้ง ความสูงอยู่ประมาณนี้ ดูลักษณะโคนต้น ทำ คันดิน ช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำแล้วก็เปิดน้ำ แช่ไว้เลย ประมาณสัก30 นาที ให้เต็มหลุม โคนต้นน่ะ อันนี้ที่ไม่รู้มันเป็นอะไร ไม่สมบูรณ์ อายุเท่ากัน มี2ต้น นี่จะเป็นยังไง2 ปีสาวได้ปีหนึ่งได้1 ปีแล้ว ยัง ติดดินอยู่เลย โอ้ ต้นพันธุ์ยิ่งแพงอยู่ ครับขอบคุณครับ คนที่ ลงดินก่อนคนที่ปลูกก่อนช่วยแนะนำหน่อยนะครับคนที่มีความรู้ ผมก็ซื้อมาปลูกเฉยๆแหละเพราะไม่มีอะไรทำ ในร่องยางว่างเฉยๆ แต่ทน สละยอมรับว่าทน แล้งทน แล้งจริงดี ตายยาก เว้นแต่ต้นที่ไม่สมบูรณ์จริงๆต้นที่ ไม่รู้มันเป็นโรคหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ ให้ตายแบบขาดน้ำ ไม่เห็นไม่มีสักต้นตั้งแต่เพาะมาแล้ว ตั้งแต่ตอนชำถุง ก็โอเคนะชำถุงขนาดถอนออกมาแล้ว ทิ้งไว้ เป็นเดือนก็ยังไม่ตายเลย ยังไม่ตายนะ ต้นพวกนี้ก็ สูงขนาดหน้าอก ขนาดหน้าอก ตัวนี้ก็สูง มีตัวนี้ สองต้นนี้ก็โอเคอยู่ ตัวนี้สูงเลย ยื่นมือ ก็มีต้นเตี้ย ต้นสูง ต้นใหญ่ ต้นเล็ก รอผลผลิต ก็คงได้ พอถ้าได้ผลแล้วก็คงจะขยายต่อไปอีก แถวว่างๆ เพราะเรายังมีไม่เยอะ สั่งมาแค่60 ต้น 40 ต้น สั่งมา 40 ต้น ก็ปาเข้าไปแล้ว 6,000 แพงมาก พอเห็นข่าวดูแล้วเขาสั่ง ลูกมาจากอินโด พันกุลาปาเซเนี่ย ราคากิโลละ 1,200 บาท โอ้ตายแพงมาก เราแค่500เราก็โอเคแล้ว ไม่ต้องขนาด เป็นพันหรอก ชาวบ้านอย่างเราได้ เอื้อมถึง ซื้อได้ ซื้อไปชิม แล้วก็ปลูกได้แล้วก็เป็นพันธุ์ที่แบบว่า เขาบอกว่าเรามาบอกว่า เป็นพันธุ์ที่ผสมในตัวเราไม่ต้องผสม ไม่ต้องอาศัยไอ้พวกแมลง ครับบอกว่าเป็น พันธุ์ที่แบบว่าสมบูรณ์เพศอะไรพวกนี้ ไม่รู้จะจริงหรือเท็จแค่ไหนรอดูอีก 2-3 ปีเขาบอกว่า3 ปีให้ผลผลิต แต่ผมคิดว่า3 ปีนี้มันไม่น่าจะ คงจะเริ่มหรือมีมากมั่งไม่มีมั่งต้นที่สมบูรณ์ก็คงจะมีอ่ะ น่าจะประมาณนี้ ก็คงจะประมาณราวๆ4 ปี 4 ปีคงไม่ขาดละ4 ปี 5 ปีนั่นแหละน่าจะคิดประมาณนั้นแล้วก็นี่อะไรปลูกไว้ เราก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรทำไมมากมายอะไรเท่าไหร่ กรีดยางไปเรื่อยๆ มีเวลาบ้างค่อยมาเดินดู นานๆที เว้นแต่รอให้น้ำช่วงหน้าแล้งแค่นั้น ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดู คลิปนี้ ถ้าใครมีคำแนะนำก็ดีคำแนะนำดีๆก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่มารับชม